เราก็ และจบจากรุ่นนี้นะครับ เราจะทำการแข่งขันในรุ่นยอดของทีมงานมาเบอร์ได้เลยนะครับตอนนี้รถเยอะมากครับในรุ่นนี้นะครับ คร่าวๆนี่มี20คันขึ้นนะตอนนี้ โค้ชแท็กทั้งคู่นะครับเราทำการโค้ชแท็กทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ ณัฐพงศ์ครับ ซับมานพพันธ์ครับจากบอย ECU Shop รังสิตปิงโทโบครับ กับทางด้าน track B ครับ track B นี่เป็นขายเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ สุริยาทาแป้งครับจากเอย คาเซอร์วิสสระบุรีครับจากพี่เชียร์นะคนนี้ เดี๋ยวดูครับซ้อมดีๆทั้งคู่ครับคู่นี้ รู้สึกว่าฝั่งเอจะแป้นไม่ขึ้นครับ มีปัญหาหรือเปล่าครับ ไม่ขึ้นนะ โอ้ชูดีครับห้ามเลยเซนเซอร์ ห้ามเลยเซนเซอร์นะครับใครเลยเซนเซอร์นะครับผม disqualify ทันทีครับไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้นนะครับที่สนามตกค้างสนามที่3นะครับ
15611403
ไปครับ 10.4ต้องมีครับ นี่10.3นะครับโอ้โห มาแล้วครับมาจนได้ครับ
10.830 10.387
สุดยอดครับ 10.3 มาแล้วครับ